นี่เป็นสวนนะครับนี่เป็นสวนซอยห้าร้อย ดูรอบๆนะครับ กำลังจะล้อมรั้วแล้วนะฮะ รอด้วยเด้อเด็กๆเอ้ย รอลุงอ้วนอยู่มุมนั้นหน่อย ดึงไว้ดีๆเด้อหมาค่าย ระวังอย่าปล่อยมันนะลูก พันใส่กับต้นไม้ไว้ก่อน พันใส่กับต้นไม้ไว้ถ้ามันจะไปอ่ะ
ดึงไว้ นึกว่ามันจะช่วยหน่อย
ไม่หรอกโซโม่ไม่ไปลูก
ลุงอย่าทำ
โซโม่ไม่ไปอย่าอย่าไปดึงคอมันใส่มันนั่นมันจะคอขาด
เดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่าเดี๋ยวจะมัดมาใส่กับตรงนี้นะ